เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งไหน
โอ้ยมันไปเลย
ได้ยินไหมตรงนั้น
ขอบ้าง
มันกำลังมารอมันไว้
โอ้ยโคตรเยอะเลย
สนุกมากเลยค่ะ อันนี้น้ำแอปเปิ้ลนะคะของใคร
น้ำโคลกง่ายเสียงก็จะเป็นแบบนี้แหละ จะไปดูปลาค่ะ
จะไปดูปลาค่ะเอาอะไรไปเกี่ยวอ่ะเอาอะไรไปให้ปลาค่ะ อะไรอ่ะ
ขอดูหน่อย อุ้ยหอมนะอยากกินเลยอ่ะ
อาหารปลานี่
แต่ใครอยากกินตรงไหนอ่ะ
อยากกินเหรอ มาเดินตามเจ้มาเจ้จะนำเอง ฝนยังลินลินอยู่เลยอ่ะภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะถ่ายเอาไว้เก็บเป็นที่ระลึกด้วย
ตรงไหนอ่ะ
ดูบรรยากาศตอนนี้สิเฮ้ยนั่นไง
อุ้ยนั่นไง
ดูบรรยากาศตอนนี้สิเจโบชื้นแฉะมากมาก
ใช่แฉะมาก
ลงเสือให้อายลงเสือ ลงเสือให้อายลงเสือค่ะ
มันเริ่มแฉะแล้วอะ
นั่นเหรอเก้าอี้ อะไรอ่ะมาจิโบเจ๊จะเปิดให้แป๊บนึงนะ โอ้ยจีโบเห็นไหมล่ะ
สี่
โอ้ มา
โอ้ปลามันก็ออกสินี่ว่าไหม
เอาหยิบเศษอาหารขึ้นมา เอาไม่ต้องเอาในนั้นแหละ
อุ้ยโคตรเยอะเลย
เฮ้ยมีปลาสีส้มเหรอป๊อป
ไปให้อีกบ่อหนึ่งมา
ยืนให้แต่ตรงนี้ไม่ไปให้ที่อื่น โบอย่าลงไปโบอย่าลงไป เอามันหกบ่
พอ
ครับพี่ โบบอกว่าอย่าลงไปลูก โบ อ่ะ เอาลงไหมเกลือลงมาให้
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาไปแล้ว
โอ้ โคตรเยอะเลยอ่ะ เจมิงอ่ะฝา มาแล้วเจมิง
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งจิโบเดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งไหน
โอ้ยมันไปเลย
ไหน
ไม่ใช่ เมื่อกี้นี้มันมาแล้วแต่มันไปแล้ว
โอ้เสียได้ เอาไม่เป็นไร เอาเหอะ มันไงได้ยินไหมตรงนั้น
หุยกำลังมาแล้ว
เอา
เฮ้ยเจหมิงมันก็จะไม่มาตี
เดี๋ยวเจ๊ไปเอาอาหารปลามา
เอามาล่อมันหน่อย ขอบ้าง
เฮ้ย
เจหมิง
ใกล้แล้ว
ใกล้มาแล้ว
จิโบเอาครั้งเดียวนะ
เฮ้ยใกล้หมดแล้วเจหมิงทำยังไงมันใกล้
เฮ้ยมันกำลังมาจิโบมันมากินอ่ะมันมากินรอมันไว้ รอแป๊บหนึ่ง สนุกมากเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ไปตกปลาค่ะเฮ้ยเล่นกันตรงนี้ก่อนดิ
เขาจะทำแบบนี้
โอเค
ตาเขาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ได้ถ้าทางเดียวคือต้องเอาตรงนี้ออก นะจ๊ะ
เอาตรงนี้มาแขวนไว้ตรงนี้
ไม่เอา ยัง
ไม่ใช่
นั่นไง
ไม่ลูก
เจมิง เขาขอล้างเอง
เอามาจะต้องใช้ด่วน มีน้ำอันนี้น้ำแอปเปิ้ลนะคะ ของใครมีน้ำแอปเปิ้ลชานมแล้วก็ชานม
นี่
ค่ะ
ป๊าป๊าชอบไปแล้ว
เดี๋ยวเจาะให้ป๊าป๊า
ป๊าป๊าถ่ายไปแล้ว เขาชื่อฟิวเอง เขายังไม่กิน
ยังไม่กินก็แล้วแต่
ไปขอน้ำโค้กกับหม่ามีก่อน
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่ นุยทิ้งพี่ไปหัวใจช้ำเฟืองเจ็บทั้งปวงนุยทิ้งพี่ไป
ได้ลองได้เลียได้แล้ว
เจ็บ หัวใจ หัวใจ
ถูกแล้ว
อันนี้ของป๊าป๊าของป๊าป๊าใช่
ตัวมากินกับปั๊ม
น้องจีโบจะมากินน้ำแอปเปิ้ลนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมชื่นใจไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
หนูก็เคยชิมแต่ก่อน
แล้วของจีโบล่ะอร่อยไหม
ฮะ
จีโบชอบอะไรอร่อยกัน
ชอบอันนี้มากกว่า
เปลี่ยนกันไหมล่ะ โอเคงั้นจีโบเปลี่ยนเป็นอันนั้น
ให้เอาหลอดป๊าป๊ามาใส่หลอดนี้
ใช่
เธอเข้าใจไหมเธอโดนเขาหลอกหลอกหลอก
โอ้ย power bank ได้เอามาไหมเนี่ย
มาเจอแล้วฉันโดนเขาหลอก
น้ำโค้กน้ำแอปเปิ้ล
อ๋อ
ซ่าซ่าเลย ง่าย เขียงก็จะเป็นแบบนี้แหละ